หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 12 พันตรีอเมริกันทั้งสองคนงงเหมือนกันทั้งที่จ่าดาวเหนือก็นอนเคียงคู่อยู่ด้วยกันยังไม่ได้ลุกไปไหนแล้วก็ไม่มีใครรายงานอะไรให้รู้ด้วยแล้วทำไมจ่าดาวเหนือจึงรู้ว่ามีเรื่องแปลกประหลาดจะให้ดูแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรคว้าปืนคู่มือเดินตามคนชวนไป พี่เพื่อนมันบอกว่าผีเข้า ไอ้เปียกรายงานเมื่อจ่าดาวเหนือไปถึงทุกคนในฐานลอยรู้เรื่องหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นจากคำบอกของไอ้เปียกไม่มีใครลุกออกมาดูเพราะไม่จำเป็นทั้งนี้การวางกำลังแบบป้องกันตัวต่อที่ตั้งที่กำหนดไว้นั้นสำคัญกว่าเรื่องภายในแบบนี้ให้เป็นหน้าที่ของใครสักคนหรือสองคนก็พอ โถไอสัตว์เอ้ยผีพ่อผีแม่อะไรมันวะเสียงดังแบบเนี้ยเดี๋ยวพ่อมึงมาแล้วก็ยิ่งกว่าผีนะมึงไหนมันเป็นไงวะไอตัวผีอ่ะ จ่าดาวเหนือฉายไฟที่พลางแสงเป็นสีแดงเรื่อยๆแล้วจับที่ร่างของไอ้มงเซ็งกอเห็นทันทีว่าร่างนั้นใบหน้าซีดจนไม่มีสีเลือดมือเกร็งปากเบี้ยวตาเหลือกเนื้อตัวสั่นเทิ้มเหมือนคนที่กำลังหนาวจัด ผีเหี้ยอะไรวะไอสัตว์จ่าดาวเหนือสบถออกมาด้วยความรังเกียจมากกว่าจะสงสารไอ้คนที่ผีเข้าย่างเท้าเข้าใกล้ไอ้คนที่ผีเข้านั้นและแล้วอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เท้าข้างขวาด้วยพลังอันหนักหน่วงและไวจนจับตาดูไม่ทันเตะเข้าที่ซอกข้างลำตัวดังลั่นไอ้มงที่เป็นเหยื่อเท้าปลิวกระเด็นออกไป 3-4 ก้าวคนเตะที่คิดว่าตนเองกำลังเตะผีไม่ใช่เตะลูกน้องของตัวเองตามไปติดๆกำลังจะเงื้อเท้าซ้ำให้อีกก็ต้องชะงัก อยากรับหัวหน้าใหญ่ เสียงร้องห้ามของไอ้ยีฟูนั่นเองทำไมวะหัวหน้าใหญ่ยิ่งทำอย่างเงี้ยผีมันจะยิ่งโกรธแล้วไม่ยอมออกด้วยครับเออกูรู้แล้วระหว่างกูกับผีมึงกลัวใครวะไอ้ยีฟู จ่าดาวเหนือเน้นเสียงออกลายฟันจนคนที่ไม่ได้ลุกออกมาดูรู้ว่าเขากำลังทำอะไรกันต้องหัวเราะออกมาด้วยความขบขันเมื่อได้ยินคำตอบจากไอ้ยีฟู กลัวหัวหน้าใหญ่ครับไอ้ยีฟูตอบเสียงอ่อยๆอาการเป็นห่วงเพื่อนหมดไปทันที งั้นมึงเฉยไว้ไอ้ยีฟูเดี๋ยวมึงคอยดูนะว่าไอ้ผีที่มึงว่ากับกูใครจะแน่กว่าใครหัวหน้าใหญ่เป็นหมอผีเหรอครับไม่ใช่เว้ยแต่หมอผีเรียกกูว่าครูบาใช่ละมึงคอยดู ยีฟูไม่พูดอะไรอีกมันตามไปดูห่างๆด้วยความกลัวหัวหน้าใหญ่มากกว่ากลัวผีที่มันคิดว่าสิงสถิตอยู่ในร่างของไอ้เซ็งกอเสียอีกแล้วยีฟูก็ต้องถึงกับอ้าปากค้าง จ่าดาวเหนือยังใช้คาถาบาทาบทเดิมตอนนี้ไอ้เซ็งกอนั่งนิ่งไม่สะทกสะท้านต่อแรงเท้านั่นอีกแต่อาการผีเข้าตอนนี้มันเท่ากับเป็นการยั่วยุจ่าดาวเหนือขึ้นไปอีกเท้าอีกข้างที่ยังไม่ได้ใช้จึงส่งไปให้ จ่าดาวเหนือเลือกเตะเฉพาะส่วนที่หนาของร่างกายบริเวณซอกเอวมันเท่านั้นทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อให้ไอ้คนที่ถูกผีเข้ารู้สึกเจ็บและความรู้สึกจะได้กลับคืนมาไอ้เส่งกอนั่งนิ่งจ้องหน้าคนที่เตะมันเขม็งราวจะกินเลือดกินเนื้อ ไอ้ทหารไทยมึงฆ่ากูกูจะต้องฆ่ามึง เสียงไอ้เส่งกอรอดออกมาจากปากแม้ไม่ดังนักแต่ก็พอจะรู้เรื่องยีฟูที่ยืนดูห่างๆถึงกับผวาเข้าไปกอดพันตรีโรเจอร์แน่นด้วยความลืมตัวแต่จ่าดาวเหนือกลับหัวเราะขำกระทั่งจะเตะมันอีกครั้งก็เลยต้องชักเท้ากลับมา โธ่ไอ้สัตว์แกวพ่อแกวแม่มึงเหรอวะเสือกพูดภาษาไทยได้มึงฆ่ากูมึงต้องตายกูจะฆ่ามึงเสียงนั้นดังออกมาอีกยังเป็นภาษาไทยอยู่ดีจ่าดาวเหนือเดินกลับมาที่ยีฟูก่อนที่จะถามหรือพูดอะไรยีฟูก็พลันต้องแหกปากออกมาซะก่อน จ่าดาวเหนือตบหน้ามันอย่างแรงเพื่อเรียกสติสัมปชัญญะมันให้กลับมา โอ้ยเจ็บเจ็บหัวหน้าใหญ่ข้าน้อยเจ็บข้าน้อยกลัวแล้วกูกับผีมึงกลัวใครจ่าดาวเหนือกระแทกเสียงถามออกไปอีก ข้าน้อยกลัวหัวหน้าใหญ่ครับไอ้ยีฟูนั่งลงยองๆข้างๆพันตรีอเมริกันเอามือพนมเหนือหัวละล่ำละลักแล้วตอบว่ากลัวจริงๆเออถ้ามึงกลัวกลัวมึงอยู่เฉยๆทำใจให้สบายๆมึงดูสิผีแกวเข้าเพื่อนมึงอะแกวหาแล้วมึงวะพูดภาษาไทยได้โถหัวหน้าใหญ่ผีมันก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละแค่พูดนะมันจะพูดภาษาอะไรก็ได้เพราะมันเป็นผีนะครับเออกูเชื่อมึงเดี๋ยวมึงดูซิว่าไอ้ผีแก้วที่มึงว่ามันจะแน่สักแค่ไหนวะ จ่าดาวเหนือผละออกมาจากที่ตรงนั้นไม่มีใครรู้ความหมายว่าจ่าดาวเหนือจะทำอะไรจริงอยู่ที่ทุกคนยกเว้นไอ้ยีฟูคนเดียวไม่มีใครเชื่อเรื่องผีเรื่องสาง ทุกคนจึงอยากจะดูว่าจ่าดาวเหนือจะแก้ปัญหานี้ให้ลูกน้องอย่างไรแม้แต่ลูกน้องในทีมถึงจะเชื่อมั่นว่าหัวหน้าทีมสามารถแก้ไขได้แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าจะใช้วิธีไหนเหมือนกัน ยีฟู มึงอยู่ใกล้ๆเส่งกอไว้เดี๋ยวกูจะไล่ผีให้มึงดู ผีจะออกแล้วครับหัวหน้าใหญ่ ยีฟูแม้จะสติดีแต่ก็ยังงกงกเงินเงินเพราะมันนั้นกลัวทั้งผีกลัวทั้งหัวหน้าใหญ่ ออกสิวะ ถ้าผีมันออกจากไอ้เส่งกอมันมาเข้าข้าน้อยต่อสิหัวหน้าใหญ่ คำตอบจากยีฟูเล่นเอาคนทั้งฐานลอยหัวเราะไปตามๆกันแม้แต่พันตรีอเมริกันทั้งสองก็พอจะรู้เรื่องภาษาไทยอยู่บางยังอดหัวเราะไม่ได้ เอาเถอะนะถ้าเข้ามึงอีกเดี๋ยวกูเตะไล่มันอีก พอได้ยินคำว่าเตะเท่านั้นแหละไอ้ยีฟูเลิกกลัวผีไปเลยตัดสินใจก้าวเท้าเข้าไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนตามคำสั่งหัวหน้าใหญ่ จ่าดาวเหนือถอยห่างออกมาในระยะ30 เมตรในความมืดไม่มีใครเห็นว่าแกกำลังทำอะไรแต่ที่แน่ๆ M203 กระบอกนั้นถูกกระชับมั่นขึ้นสวิตช์กล้องเล็งอินฟราเรดที่ด้านซ้ายของตัวปืนถูกเปิดให้รอการทำงานเสียงกลไกภายในกล้องทำงานเหมือนเสียงแฟลชถ่ายรูป จ่าดาวเหนือยืนในท่าที่มั่นคงด้วยความมั่นใจว่าวิธีการต่อไปนี้สามารถเรียกสติสัมปชัญญะของลูกน้องให้กลับคืนมาได้แน่ทั้งนี้จ่าดาวเหนือเองเคยมีประสบการณ์ในการใช้กระแสไฟฟ้าช็อตเข้าสู่ร่างของคนที่ว่าผีเข้ามาแล้วโดยแรงกระแสที่ไม่มากแต่หนักหน่วงเป็นจังหวะจังหวะคนที่ว่าถูกผีเข้าถึงกับชาวาบมีอาการกระตุกอย่างรุนแรงกระทั่งสติความรู้สึกกลับคืนมานั่นแหละจึงเรียกว่าผีออก คราวนี้ก็เช่นกันแม้ไม่มีไฟฟ้าแต่ก็คิดว่าไอ้เจ้ารังสีอินฟราเรดที่มีคุณสมบัติกระตุ้นความรู้สึกให้กับคนแบบนี้มันน่าจะใช้ได้จึงตัดสินใจยกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วเล็ง เงาภาพของไอ้เซงกอปรากฏในกล้องเล็งที่มีแสงสีม่วงอ่อนแม้ไม่เห็นใบหน้าว่านั่นเป็นหน้าของใครก็ตามแต่เงาดำมืดในกล้องก็ทำให้สามารถดูออกว่านั่นเป็นร่างของคน จ่าดาวเหนือมองร่างไอ้เซงกอในจอกล้องนั้นแล้วส่ายปืนไปมาจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกเอาจุดไหนในร่างกายของมันที่จะให้ผีออก เวลามีไม่มากนักแล้ว แล้วก็ไม่อยากเสียเวลากับเรื่องที่ไร้สาระแบบนี้จ่าดาวเหนือตัดสินใจทันทีจุดไหนก็น่าจะได้เพราะรังสีอินฟราเรดในกล้องนี้ไม่ได้ทำให้คนตายหรือบาดเจ็บอะไรมากนักจึงกดไกปืนทันที เสียงเครื่องในกล้องเล็งทำงานเหมือนเสียงเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าแต่เบากว่ากันมากจ่าดาวเหนือเลือกเอาตรงกลางลำตัวมันนั่นแหละกดไกให้รังสีพุ่งออกไปสองครั้งติดกัน โอ้ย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 เจ็บเจ็บ เสียงไอ้มงเซงกอร้องลั่นเอามือกุมท้องลุกขึ้นแล้วล้มเกลือกกลิ้งไปกับพื้นดินทันที เซงกอเซงกอยีฟูร้องเรียกเพื่อนไม่ได้ยินเสียงมันร้องเซงกอไอ้เซงกอเป็นไงบ้างมึงยีฟูร้องเรียกอีกถึงจะเป็นภาษามงก็พอจะเดาออกว่ามันกำลังสอบถามอาการของเพื่อนมัน เจ็บเจ็บนี่กูเป็นอะไรวะเออมึงพูดรู้เรื่องแล้วนี่หว่าทำไมกูเป็นอะไรยีฟูทำไมกูถึงเจ็บไปทั้งตัวงี้วะมึงถูกผีเข้าไอ้แก้วอะผีไอ้แก้วตอนนี้หัวหน้าใหญ่ไล่ผีให้มึงแล้วมึงหายแล้วใช่ไหมเออหายแล้วกูรู้สึกตัวแล้วไหนว่าหัวหน้าใหญ่อยู่ไหน ไอ้มงเส่งก่อพูดออกมาเป็นภาษาของมันในขณะที่หัวหน้าใหญ่ก็เข้ามาถึงตัวมันพอดี นี่ไงหัวหน้าใหญ่เส่งกอถึงกับนั่งพับเพียบยกมือพนมแล้วก้มกราบลงกับพื้นโดยอาการของคนที่นบนอบที่สุดการที่หัวหน้าใหญ่มีอำนาจเหนือผีสางที่มันเชื่อถือแบบนี้มงมันจะเคารพนับถืออย่างที่สุดซึ่งแม้แต่ชีวิตมันก็สามารถอุทิศให้ได้นี่เป็นขนบธรรมเนียมที่บรรพบุรุษได้สืบทอดกันต่อๆมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน จ่าดาวเหนือเอาน้ำเย็นในกระติกราดลงบนหัวไอ้เซ็งกออีกครั้งเป็นการเรียกสติสัมปชัญญะซ้ำในขณะเดียวกันก็แกล้งเล่นละครให้มันดูต่อไปอีก เออก้มหัวลงนี่คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่กูเสกเป่ามาใช้ไล่ผีมึงโดยเฉพาะต่อไปนี้ถ้าผีเข้ามึงอีกพยายามนึกถึงกูไว้นึกถึงความเจ็บปวดในวันนี้ให้ดีแล้วผีจะไม่กล้าเข้ามึงอีกเพราะในใจของมึงมีกูอยู่กูคือเจ้าแห่งผีทั้งหลายผีตายโหงผีตายห่าผีตายซากผีตายทั้งกลมแม้แต่ผีกระหลัวก็ต้องตกอยู่ในอำนาจแห่งกูทั้งสิ้นเพียง คนที่นอนฟังต่างพากันหัวเราะในละครบทนั้นพวกเขาไม่เห็นหรอกว่าอาการที่ไอ้เส่งกอมันก้มกราบค้างไว้ปล่อยให้หัวหน้าใหญ่ค่อยๆรินน้ำเย็นจากกระติกราดลงบนหัวของมันทีละน้อยทีละน้อยแล้วปากก็ว่าคาถาเลื่อยเปื่อยของแกไปตามแต่จะนึกอะไรได้กระทั่งสิ้นคำว่าเพียงนั่นแหละไอ้เส่งกอจึงเงยหน้าขึ้นเอามือที่เปียกน้ำนั้นลูบหน้าลูบหัวด้วยศรัทธาอันแรงกล้า เสียงหัวเราะของลูกน้องคนอื่นๆยังดังอยู่อีก ไงผีเข้าหรือไงพวกมึงเข้าใครวะมาเดี๋ยวกูไล่ให้โอ้ยออกออกออกนะครับออกนะครับอาจารย์ออกแล้วเสียงไอ้หมอมนคนทะลึ่งประจำชุดทำล้อเลียนมาพี่ไปเป็นหมอผีตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอพี่ผีกระลัวมันเข้าไอ้นิดเนี่ยพี่ไล่ให้มันหน่อยสิโถไอ้เวนไอ้เปรตไอ้นิดด่าเขาให้พันตรีอเมริกันทั้งสองคนเดินตามจ่าดาวเหนือมายังที่เดิมหลังจากที่ไอ้มงสองคนนั้นกลับไปหาไอ้เปียกที่เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงของมันแล้ว นอสตาคุณทำได้ยังไงพันตรีโรเจอร์เป็นคนถามขึ้นก่อนเพราะไม่รู้จริงๆอ้าวเมเจอร์ไม่รู้เหรอครับไม่รู้ไม่รู้จริงๆคุณทำได้ไงผมก็ใช้ไอ้อินฟราเรดอะไรนั่นยิงใส่มันนะสิเท่านั้นเองที่พันตรีอเมริกันถึงกับหัวเราะงอหายซึ่งแม้แต่คนที่นอนอยู่พอรู้เรื่องก็พลอยหัวเราะไปด้วยเล่นเอาทั้งฐานลอยเกิดความครื้นเครงเล่าก็มีการแสดงของตลก คืนนั้นเหตุการณ์ผ่านไปท่ามกลางความสงบเรียบร้อยทุกคนตื่นขึ้นมาหลังจากที่ตรวจสอบความปลอดภัยจากการซุ่มโจมตีในห้วงเวลาวิกฤตแล้วทุกคนจับตามองไอ้มงเซงกอเป็นคนแรกดูท่าทางมันกระปรี้กระเปร่าเหมือนเดิมไม่มีอาการอ่อนเพลียสโลสเลแต่อย่างใดทั้งนี้คงเนื่องมาจากฤทธิ์ยาที่ช่วยให้ผ่อนคลายความเมื่อยล้าความเครียดทางอารมณ์ที่ทางบก.จัดหามาให้นั่นเองเพียงเม็ดเดียวไอ้เส่งกอก็ไม่มีอาการของคนที่เคยถูกผีเข้าอีกต่อไป ไอ้ยีโฟ ทำไมกูเจ็บซี่โครงจังเลยวะเซ็งกอถามพร้อมกับลูบๆคลำๆบริเวณนั้น หัวหน้าใหญ่เตะมึงอะสิทำไมวะหัวหน้าใหญ่เตะกูทำไมแกไม่ได้เตะมึงแต่แกเตะผีที่เข้ามึงต่างหากแล้วผีมันออกไหมวะก็ไม่ออกอะสิไอ้ผีตัวนี้มันเฮี้ยนชิบหายเลยมันจะฆ่าหัวหน้าใหญ่ด้วยนะเว้ยแล้วหัวหน้าใหญ่ทำไงอีกก็เลยต้องเล่นคาถาสิแกหายไปแป๊บเดียวมึงนี่ร้องลั่นเลยตอนที่ผีมันออกอะ ไอ้เส่งกอตาลอยพยายามทบทวนความทรงจำแต่ก็นึกอะไรไม่ออกพวกในฐานลอยด้วยกันก็เลยพากันหัวเราะที่มงสองคนนั่นมันคุยกันเป็นอันว่าทุกคนจะไม่ยอมบอกเรื่องนี้ให้มงสองคนนั่นรู้เป็นอันขาดทั้งนี้เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ในการรักษาครั้งต่อไปเชื่อได้เลยว่าหากผีเข้าไอ้เส่งกออีกเพียงส่งเสียงเรียกชื่อมันเท่านั้นแหละผีจะออกทันทีและนี่คือหมอผีอาจารย์ดาวเหนือ